ต่อไปก็เป็นการจูดเด้อบัดนี้ หิวน้ำหิวทาบ่ แนวโกยเพื่อก็ใส่มือได้จักขี่ม้าขี่แมว สารยายจันดาคุณเนาะ เออ
กำไร
จูดละอุดคุณตาละบัดนี้ จัดไป เฮ็ดให้สะอาดสะอ้าน
เออ
นั่นบ่ฟันทีละน้อยอ่ะเนาะ อ่า นางดาอยากได้หมวกอยู่บ่
ฮะ
อยากได้หมวกไหม ไม่อยากได้เหรอ ไม่ใส่เหรอ ไม่ใส่หมวกอีก ทำไมไม่ใส่เวลาเราไป อ่าแดดฝนน่ะยายจันดาจะได้หมวกอยู่บ่
เอาแล้วค่ะคุณให้
เอาเนาะ
ค่ะ
เอายายจันดาพวกเรานางดาบ่เอานะ เฮ้ยกันแดดจะได้สวยๆนะบ่เอาว่าสัน เออเอายายจันดาเอาสี ฟ้าแล้วกันเอาใส่เลย
ค่ะ
เอาใส่เลยเอาใส่ มัน
แน่เนาะ
เออแดดใส่ล่ะงามจ้อยบัด
อือฮึ
นางดาบ่เอายามัน
บ่เอา
มันบ่เอามันมักอัน
บ่มากเออ
มักมักให้ผิวเสีย
ค่ะ มันหูจักงามนะอีดานะเจ๊
ฮะ
มันหูจักงาม
หูจักเนาะแต่อยากได้ครีม
ค่ะ มันหูจัก
ทาครีมแล้วได้ยัง
มันหูจักผู้บ่าวเลยดัง
เออหูจักแต่ผู้บ่าวอีก
เออ
โอ้ ผู้บ่าวบ้านใดนั่งหูจักเบิด
จากแล้วแนมมันก็ซื้อๆกับมีแห้งอ่ะ
ใช้มีดเมิดเด้
ฮะ
มีดที่เอ้ยให้กับพลาดอ่ะ
ข้างใน
เออมาที่ละให้ยายเพิ่นเฮ็ด เอ้ยก็เฮ็ดซอยมา จะได้มัดจุกไว้น่ะ เสื้อเพิ่นน่ะนะ
อ๋อคือโมเจนะอัน
ตัดนะมันอยู่แบบนี้ตัดเลย
เราบอกว่าตัดตัดตัดตอนเราว่ายันไฟมันลามไม่กระทิบแค่มันนะนั่นใครเราเราบอกมันเป็นแบบนี้นะ
ตัดนะ ตัดเลยตัดเลย
ตอนยายจันเลี้ยงตอนสี่ห้าปียายจันจูดตอนเช้าแหละบ่แม่นได้จุดในทุ่งนาจุดแบบนี้
เออ
จุดเทละน้อยเทละน้อยแล้วก็เอาไฟดับ
ทีละน้อยเอา
แล้วก็เอาไฟเอาน้ำดับนะ
แม่น
เรดามันบ่เฮ็ดเจ้มันเด้านะ
คาดเคิดกะ อามาให้ยายจันดารถ
มันเรามันจะเฮ็ดเรดา
บังเด้อเธอสิเฮ็ดนี่ เจ้าออกดู
จะเอาดูเราอะเราแห้งได้ เออ คุณตุ้มตุ้มข้าวเดียว ถ้าค่อยเฮ็ดมือหันถ้าประทานฮัดลาวมือหัน เออเราแห้งได้เออ
นี่ปะเลย
อืม ปั้นนี่
นี่เรียบร้อย
มาเจงกินกับเจ้เนาะเจเนาะ เราแห้งได้
อืม
เออ
กวาดไปเก็บทิมทางพุ่นล่ะตัวใดแน่นี่ ตัวใดบ่เป็นตาเอาไว้ก็บ่ต้องเอาไว้ตัว
เออแม่ ก็
ให้มันสะอาดเป็น
เวลาเออก็
พื้นที่พื้นที่
อืม
ทวน
อันซัก
เจ้าของเฮือนเป็นพนักงานคุมได้ เฮ้ย ส่วนตะคงตะไคร้เพิ่นก็ไว้นี่พวกขยะเต็มหนึ่ง
โอ้
เออ บ่มีผ้า บ่มีคนพาเฮ็ดหน้ากากเฮ็ดได้ ตัวใดบ่จำเป็นก็ตัดออกล่ะบ่
เดี๋ยวเขาเก็บเองเหรอจ๊ะ
เออ ให้เพิ่นเก็บเองเพิ่นว่า อันนี้มันหลายพวกเขาก็ตัดออกเลย โอ้ ถุงมือบ่ได้ใส่
อยากรักเลยนะมุกเลย ฮะมันอะไรมัน จับสับตัวไปเริ่มแล้ว เราไม่เจ๊แต่มาเป็นที่จับสับตัว
กองกองไว้ข้างนอก ถ้าเป็นตาตัดเขาก็ตัดนะ
เดี๋ยวจะเอาไว้สั่นเลย มาถ้าค่อยมันกินได้เออ
มาหยัง
มีบ่มียังไง
ให้มันกินเลย
ให้ตากินแล้วขนมก็ดิ แมวเป็นครัวแมวน้องฮีดาเนาะ
หืม
เรียกลูกแมวเวลา
ต่อเนี่ยไว้สะดุดบ่ สะดุดตึ๊บทีเดียวเลย
ตาเราไปย่างฮอกนี่แหละจีเราไปย่างฮอกนี่แหละ
เราไปย่างฮอนนี่ดอก
เพราะว่าเบิ้งเราให้เรดาเบิ้งเบิ้งตลอดเลย นักเลยนางลีดาตึงก็แบงก็แบง
ฮะ
มันจะเชื่อชัดมันจีเลยดาตื้อก็แบงก็แบงไหม
เออ
อืม
อืม
แต่ก็เรื่องงานเนาะถ้า อย่าว่าจะเชื่อเลยดา สมมติก็อยากไปเชื่อห้าจ้าเลยดา
บ่ได้
เออผู้ได้ซื้อกับข้าวให้ล่ามเมื่อเช้านี้
ฮะ
แต่ผู้ได้ซื้อปกตินะ
มีมีแต่น้องเฮา
ฮะ
น้องเฮา
นางมานางอรยองตัวจีเอาบุญเออบุญเออตัวไหน
กับผัวเล่าเราซื้อให้แต่ละเทื่อล่ะแม่นบ่
ซื้อให้แต่คือว่าเงินคนแก่เราหมดเลยคือว่าไม่ได้ซื้อ
ฮะ
เออ
เงินคนแก่เบิดก็บ่ได้ซื้อบัด
อ๋อแล้วมาซื้อบ่เห็น ยายจันเอามาจากมือยายจันเอามาจะสองสามหมื่นนี่มีบ่เห็นซื้อเลย
ก็เดือน ก็เดือนนี้ทั้งเดือนหนูนี่แหละเป็นคนซื้อให้กินน่ะนะ
ค่ะเจก็
อืม
พวกเลดาบอกว่าเคยเห็นเจมาเคยเห็นยายจันมาเจมาแล้วเราก็มาซื้อนะ
โอ้ปกติเราก็บ่ค่อยซื้อละ
เออปกติเราก็ซื้อเพราะว่าเราเห็นเจมาอยู่คอยมาอยู่เราก็ลูกเคยเราก็ไม่ได้ซื้อให้กิน
ก็ย่าพานะ อันนี้ก็แล้วแต่เขาเนาะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นยังค่ะ
เออแล้วแต่เขา เฮ็ดจังใดก็ได้จังซั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นยัง
เออบ่ได้คิดยากนะบ
เล่ดามันก็คือเจเฮ็ดนี่แหละ
เป็นหยัง เออบ่เป็นหยังดอก เก็บไว้ใส่นางดาบัดนี้
ฮะ
ข้างนอกบ่
อ๋อ
ข้างนอกคุณบ่ เอาเก็บเก็บ ขยะฟังนี่ก็เก็บเด้อนี่ อิหยังนี่ จักขวดจักหยังสมบัติพัฒฐาน ทั้งหมอทั้งไหมันคือ ไปพูดทิศละท่าล่ะ ฮะ ต้นบักม่วงนี่ก็บางส่วนก็ออกได้ก็ออก พุ่นน่ะ ไม่ยังหันหมอไห กาต้มกาแฟตึบข้าว พุ่นหมาขี้เอ้า ตัวใดแน่บัด เฮือนเป็นหยังคือว่าอั่น เป็นหยังวะ คืออันหยังเนาะ ประตูนะคะประตูมันมันแตกออกอันนี้ออกแล้วเนาะล่ะเนาะ
บ้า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 
บ่บ่แต่งมันแล้วสนะ
ฮะ
ตัดแต่ง
เออ
เออเป็นหยังคือบ่คำพูดบ่
ทำคุณ
โอ้ยมาถือตัวนี้เอามาถือ
เออตามมันนะฟันทิมซะ
ฮะตกลงไอ้พิมพ์
ฟันทิมหน่อยหน่อย
อ๋อ
เอาเอาง่าเดียวก็พอ
ฟัง ฟังพิมพ์น้อยๆอ๋อ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยมันก็สิกว้างคืนละบาทนี่
พัวเพิ่นปลูกให้
เงื่อน เออ
พัวผู้เสือ
นี่นี่นี่โอเคค่ะ อันนี้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะนี่
ค่ะ
พวกนี้ทั้งหลายนี่แต่ก่อน
อยากกินปลาก็บ่ได้บ่มีไผมาสูบให้กินเนาะ
บ่มีไผมาสู้ไปกินตกไปง้อมหมอละวะ เออ
โอ้ยเมื่อยงม
เออเมื่อยง้อมไป ตัวก็ซื้อตัวก็จัดการน่ะต้นนี้แหละนี่ต้นโพนี่ทิมเลยนี่ ต้นโพนี้เก็บไว้มันจะสูงมันใหญ่ผีมันอยู่ได้ เออจับเจือได้นางงาม โอ้ย เชื่อเลยเออ
ตามอยากอยาก
ลบสิ โอ้ยกล้องคอยตกเออ มันเป็นยังค่ะทุกคน กล้องล่มใส่กล้องนะ ไม่เป็นไร ล้มแล้วก็ลุกได้ เดี๋ยวเขาตัดเป็นท่อนเนาะ โอ้ย ดึกใส่หัวข่อยไปเอ้า
ฮะ น้องชายเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบอกให้เฮาเรื่อยไอ้แนวอันนี้โอ้ยเพิ่นบ่ได้เรื่อยค่อยว่า
ตัวไหน ตัวนี้นะอ๋อก็จะเป็นอย่างก็ด้วยออกตัวล่ะ แค่ไปชั่วโมงมันก็ มันก็จะออกนี่ดอก
น้อง น้องค่อยเพิ่นมาจากกรุงเทพฯเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบักทิมเพิ่นว่า พอได้อยากเอาไว้เฮ็ดโฮมค่อย
อืม
เพิ่นบอกว่าให้บักทิมซะเพิ่นว่า
เดี๋ยวแก แล้วแกเพื่อได้มัด ต้นโพเนี่ยไว้มันสูงมันใหญ่พอมันเอายาก โอ้ เอาไปเก็บตัวบังลากออก โอ้ สิบจุดออกอุ้ย
แค่ก็มาดามไปเลี้ยงเนาะ
ฮะ
แค่ก็ว่านี่มาดามเลี้ยง
เออแซ่บเลย ยังบ่แซ่บของเลี้ยงเนาะ แซ่บเลย ไปดึงไป มันนี่ก็งานหลายอยู่ได้มัน ออกไปเบิด เออยายจันดากำลังเริ่ม นี่ นั่นก็คนออกให้เบิดแล้วจัง จัดการทีหลังแหละ
นี่ จะ
ฮะตัวไหน
มันเป็นหมากหรือเปล่าหมากอันนี้เนาะ
ตัวไหนมักมักมีเนี่ยนะ
เป็นอยู่บ่จะหวานหรือบ่เป็น
เป็นแต่มันปลำปลำมันบ่เป็นเหรอ
บักทิมซะนี่
บักทิมเลยอ่ะโอ้ได้ค่ะท่าน ยิ้ว
ได้ค่ะท่าน
เออได้ค่ะท่าน นี่ต้นบักม่วงนี่มัน ต้องเอาออกนั่นนี่เพราะว่ายัง ยังยังไงมันก็ไม่เป็น เพราะมันติดกัน
นกเลิกตามสบายเนอะ
อืม ตัวนี้เด้
แล้วแต่
แต่แต่นะ เอาไว้เป็นชุดๆเอาหน่ะเฮ้ย เอาไว้หลายมันก็มาเป็นหมากเพราะว่ามันติดกันแห้ง ถ้างั้นเอื้อยสิฟันตัวนี้บ่ได้ถ้าบ่ออก เอาล่างให้บุญเด้อ อยากเบิ่งฝีมือนี่ ไป
เอาเรื่อยไปแล้ว
เออตัวนี้แหละลองเบิ่ง
นะนี่ได้
เออ ฟันน่ะฟันเฉียงอย่าฟันตรง ถ้าฟันตรงมันสิบ่ขาด <laughs> อิ้วอยากหัวเด้บัดนี้อ้าวเฉียงอีหลาคำแพง เฉียงเฉียง เออ ขาดบ่เนาะบาทนี่ แน่ เป็นยังไงล่ะใส่เขาหลายเขาใส่เครื่องมึงด้วย ได้บ่ หืม เด้อ อ่ะว้าย อ่ะฟันไหม
ฮะ
ฟันเด้อเออ ใส่คนก่อน
มันบ่ขาดเรื่อยเลย
มามานี่มานี่เฮ็ด เจ้าของบ่ฟังเสียงเอออีกนิดนึงเอออืมเจ้าเออ ฟังนี่ฟังมานี่ เออได้แล้วล่ะ
จะล่มไปทางไหนคะ
จะลงไปทางเนี่ยละ ว้าย
ดีได้ป่ะดำ
เออหลีกได้น่ะเนี่ย
<laughs> จะไหนบอกว่านางดา
นางดาเข้าไปจำคอย ได้วะ
อ่า
อ้าวเออจ้ะ ใส่คนมุงโดบัด
มาดามรู้จักยาพยงแล้ว
พยงอยู่ใส่อีก
เอาพอที่อันเด ยาพยงอันเด
เออ ได้เห็นหน้าจะหูจักฟันตา
ว่า แล้วรู้จักมาดามไหน
เออหูจักใครก็หูจักเอ้ยบ่ได้ละแต่เอ้ยหูจักเขา เออใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ
ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงมันเอียงแล้วอีละนั่นดิ เออเอาอีกนึง มาวิ่ง อืม เออนั่นดิล่มแล้วเอา เรียบร้อย ขาดก้อนจังลากนี้ เอ้ยลากเองก็ได้ดอกมะให้มันขาดมันไม่ได้ขาดด้วยนะเมื่อยเจ๋อ
ยัง
ฮะคือเศร้าสัน
เดี๋ยวห้าบักต่อหันกัน
อ่าบักตัวไหน
เห็ดพื้นกันลุกได้นี่เนาะ
อืมลุกแหละ เขาคนยังได้
แห้งมาดาม
มาบัด เอา ลากเองได้ปะ
ได้นะ
เออลองลองเบิ้ง เอาให้สาวดาลาก โอ้ยเป็นไงโอ้ย เจ้า <laughs> ฮิวอยากหัวได้บาด มันเริ่มสะอาดแล้วเริ่มแบบ เป็นที่เป็นทางซะหน่อย ให้มันโล่งๆแหละสะอาดเออ กองไว้ กองไปที่ไปทาง อันเล็กๆน้อยๆให้ก็ค้นไปนี่ค้นไปหมดเลยนี่ ต้นมะขามไม่ได้เอาไว้อยู่บ้า
อ้าว
เอาไว้เนาะ
ใช่
มะขามเจ้านี่
เฮ้มันหก
อ้าวรู้อีกว่ามันหก อ่า
เจ้าสิตัดเหรอ
ตัดแหละ
นี่ไอ้ตัดให้ใครแน่
เออ นั่นแหละมีดตัดแม่น่ะตัดเลยน่ะเห็นบ่มีดน่ะเออ มะขามนี่ก็เฮาปั่นกันตัดเนาะสองคนเฮาเนาะ ฮะ
มาเอาไว้ไว้
ถ้าจะตัดมันนี่ต้องตัดข้างล่างอันนั้นมาตัดเทิงนั่นน่ะ
เอาไว้เฮ็ดห้องนั่น
อ่าบ่ตัดแล้วแต่สันอ่ะ อ๋อไว้เฮ็ดห่ม ห่มบ่พอเนาะ
อ้าว
อืม อืม เอา โอ้บักไม้เรื่อยๆมันก็ไปอัดลาดแล้วไปเรื่อยๆอ่ะ อืมอืมเออ นั่นแหละคือค่อยเฮ็ดเออเออแจม ตัว
เข้าขนาดเป็นญาติของมาดามพาน
เออ บ่เข้าก็สิก็สิเมื่อยแล้ว ค่อยค้นไป
เขาเป็นมากเขาแค่
บ่เป็นมากบ่ มันสิเป็นได้ห่มมันอยู่ติดนี่ มันต้องสูงๆแล้ว ต่อไปต้นมะขามมาสันปอโท ยายจันดาบนเฮ็ดบ่ปากบ่ตีงเลยเรา หืม ยายดา ถ้าหนูบ่อยู่กับพามันเฮ็ดเด้อยายจันดา
ค่ะ
อืม
ยีพามันเฮ็ด
เออพามันเฮ็ด
พามันมาเฮ็ดดีๆเด้เจ
เออเฮ็ดนะ
อ่า
คนขยันคือยายจันดานะคะ คนซอยมันก่อน คนไปทางพุ่นเบิดทีเดียวบ่เลยจังไดนางดา
ฮะ
พวกนี้ไหม
เอาคนไปทางคุณ
เออ
เรือตะลี่มือเจตำ
เนาะ
เออต้นมะขามต้นนี้ซื่อๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวจังเผาเนาะ วันนี้วันสบายสบายไม่ต้องหนักมาก มือกลัวขยะแล้วโอ้ย
ตอนแรกเขาเขาเอากางเกงกันเข้า
โอเคเล็ก
แกงมาเที่ยว
โอ้จะเที่ยวเที่ยวไปดูกันไปแล้วเนาะ เมื่อแต่นางลีลา ยอสะอาดมีสะอาดน่วงเนาะเจเนาะ อุ้ยเรื่องแล้วก็โทษมือแบะลีลาเอ้ย อุ้ยเรื่อง
กอดเนาะกอดเองอ่ะ กอดเองเหรอ
เรื่องเองนะตอนนั้นก็ติดเจแต่มีประมาณมึงในตัวเมียแต่ก็ว่ากี่ ก็เรานี่ได้
อืม
แต่เกิดอี
เออ
จึง เส้นตาดิเซียนเนี่ยเออจ้ะอุดรยังเหาะตัวนี้
ฮะ
ให้ตาตาก็เรานี่ อะไรตะนอม่วง
กอดล้มนะ
แล้วคนก็กลับ บางทีจ้องสลับเลยก่อนเราหนัก จำไปอะบางเลยให้ได้จ้องไหนคนชูเลยเออให้ยาให้ได้จ้องเลยนะ
อ่ะ บอก
แต่บางไฟเลี้ยงนะ
พูดไปเนาะ
ฮะ เราให้เจ้าตัวไหน ตาทำมาห้าว โอ้ยาทำมาห้าว
เออเดี๋ยวดังไปเลย
กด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 จิจิเป็นกดกดมาลองลองลองเนาะ
เนื้อนะ
อุ้ยเลี่ยมแล้วปะโทไม่วันเรารักอาสมินเนาะ
แม่นะ
อันนั้นเพราะอุ้ยเลี่ยม
มาบุญเปิดเจอกล้อฮะ ไม่ได้ไปหาหอย
ก็ได้จะไหนล่ะ
พักเนาะอยู่นี่เนาะ
เรื่องที่เปิด เปิดเปิดหาพูดเลยได้เนาะเลยได้ลองเลยแบบตักสะอาดถึงก็เปิดเลยได้เนาะ
พัก
อืม
ใส่บาทนี่ตัดต้นมะขามมาบาทนี่
อืม
เริ่มตัดต้นมะขามเก็บส่วนนี้ก่อนคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
มะขาม
อืม
ทำไมเฮ็ดห้องมัน
ตกลงตีตัดบ่ตัด ตัดเจ็บบ่บ่ตัดเนาะอ่าเปลี่ยนใจแล้วโอเค
มาตัด ไว้เฮ็ดห้อง
นี่เด้ขยะขยะนี่เด้เอาไปเห็นมูลบ่ นี่เด้ พอห้องพอห้องเนี่ยเอาไว้บ่ สมบัติพระทาน
เดี๋ยวเราสิเก็บจุดตอนนี้
เก็บจูดบ่
อืม
เออ
มันหก
บ่ฮู้อีกว่ามันหก เมื่อยแล้วบ่